มาแล้วจ้า วันนี้มาทำปลาร้าสับ วัตถุดิบของเราก็จะมีดังนี้ไปเตรียมกันเลย ตะไคร้ ข่า หอมแดงกระเทียม ปลาร้าสับ น้ำมะขามเปียก และใบมะกรูดหั่นฝอย ต่อไปเรามาดูวิธีทำกันเลยอย่างแรก นำปลาร้าสับ หนึ่งพัน กรัม หอมกระเทียมตะไคร้อย่างละ สามร้อย กรัม และข่า หนึ่งร้อย กรัม นำมาผสมรวมกัน ให้เป็นเนื้อเดียวกันจ้า ก็จะเป็นตามวิดีโอเลยนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็จะทำการโคเลโคเลโคเลจ้าจนกลายเป็นเนื้อแบบนี้ จากนั้นนำน้ำมะขามเปียกที่หั่นเสร็จแล้ว มาใส่ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมหรือตามชอบได้เลยปรุงรสด้วยพริกให้มันแซ่บๆ ใส่ได้ตามความชอบเลยจ้า ในคลิปเราก็จะใช้ประมาณ หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็ใส่ผงนัว อูมามิ อูมาใจ เข้าไป ชูลงชูรสน้ำตาลตามชอบได้เลยจ้า แล้วก็มาคลุกเคล้าใส่ใบมะกรูดที่หั่นฝอยไว้ เราก็จะใช้ประมาณ ยี่สิบใบแล้วแต่เลยตามชอบแล้วเราก็จะนำมาผัดนะจ๊ะ ผัดก็จะใช้ไฟแบบอ่อนๆ ไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวมันไหม้จ้า ก็คือผัดไปเรื่อยๆจนได้เนื้อประมาณนี้ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่กระปุกไว้ก็คือทำเยอะก็นำไปขายได้จ้า แจกสูตรแจกสูตรเอาไปทำตามกันได้ คลิปต่อไปเป็นเมนูอะไรรอติดตาม